สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meaw reviewbook นะคะ หลังจากห่างหายไปนานเนาะวันนี้เราก็กลับมาแนะนำนิยายเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับบอกเพื่อนๆด้วยว่าเรากำลังอัดด้วย Samsung Galaxy A11 นะคะ เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเสียงที่ออกมามันจะโอเคไหมนะ ส่วนวันนี้นะคะ นิยายที่เราจะมาแนะนำกันก็คือ นิยายแปลเรื่องเชอรี่ของผมจะระเบิดในวันสิ้นโลกนะคะ อันนี้เป็นนิยายวายเนาะ โดยคนที่แปลก็คือเทพเจ้าแมวเหงานะคะ ไม่ต้องอ่านว่าแมวเหงียว ส่วนเนื้อเรื่องย่อก็คือ ซูลุยเจ๋อนะคะ เจ้าของพลังเปลี่ยนพืชเป็นอาวุธ ตายแล้วย้อนเวลากลับมาก่อนวันสิ้นโลก สะสมเสบียงนะเหรอ ไม่ละ เขาจะตามหาคนสำคัญที่สุดในชีวิตก่อน <laughs> อันนี้นิยายเรื่องอื่นกระเด้งขึ้นมานะคะ และสลัดญาติที่มีจิตใจชั่วร้ายพวกนั้นซะ แล้วก็แฮชแท็กเชอรี่วันสิ้นโลกนะคะ อันนี้ก็คนกด sub ไว้ เอ้ย จะเรียกว่าคนกด fav ไว้เยอะเหมือนกันนะคะ 6,000 กว่าเนี่ย ปัจจุบันก็มีถึง 66 ตอนแล้วนะคะ แล้วก็ยังลงไปได้เรื่อยๆนะ ซึ่งจริงๆเราไปอ่านดำน้ำอ่านเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอะจนจบแล้วเว้ย แล้วเราก็คิดว่าเราอยากอ่านเวอร์ชั่นไทย เวอร์ชั่นไทยน่าจะได้อรรถรสอีกแบบนึง เราก็เลยกลับมาอ่านเวอร์ชั่นไทยนะคะ ซึ่งเราชอบมาก ตัวนิยายอะดีไซน์มาจากเกม Plants vs Zombie แล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปในการกักตุนทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มุ่งเน้นในการสร้างแคมป์เนาะ เป็นนิยายแบบเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวเอกไม่สร้างแคมป์อะ ซึ่งปกตินิยายแนววันสิ้นโลกนะคะ ก็ตัวเอกก็จะสร้างแคมป์สร้างฐาน แต่อันนี้ก็คือตัวเอกจะมองหาคนสำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะอยู่ด้วยกันเนาะ รวมทีมหาญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวนะคะ ชอบนิยายเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันไม่เครียดอึดอัด เป็นแนวแบบสิ้นหวังในโลกซอมบี้นะ อันนี้ค่อนข้างอ่านแล้วก็สนุกแล้วก็น่าติดตาม โดยส่วนตัวมันคือ feel ตอนที่เราแบบเราอ่านนิยายดำน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะ ถ้าแปลไทยมันต้องสนุกมากแน่เลย <laughs> แล้วเราก็อ่านนำแปลไทยไปไกลมากจ้า แล้วก็กลับมาไล่อ่านแปลไทยอีกรอบ นั่นเป็นการการันตีไว้ว่าเรื่องนี้มันสนุกมาก แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นแค่คลิปแนะนำเนาะ เดี๋ยวคลิป spoil นะคะ ก็จะตามมาในภายหลัง <laughs> คลิป spoil จะตามมาในภายหลังนะคะ เราอยากให้ไป สนับสนุนคนที่แปลด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใจดีมากนะคะ ที่แปลมาให้อ่านนะเวอร์ชั่นไทยสนุกแล้วนะคะ แล้วเราก็คิดว่ามันครบรสดีด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปหาอ่านกันนะ ส่วนตัวเราวันนี้ก็น่าจะมาสั้นๆเท่านี้ละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีงานอื่นต้องทำอีกเนาะ วันนี้ก็ฝากนิยายเรื่องเชอรี่ของผมจะระเบิดในวันสิ้นโลกด้วยนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ให้เราด้วยนะ เพราะว่านานแล้ว <laughs> นานแล้วที่เราไม่ได้ขอไลค์ขอเมนต์นะ ก็สักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ